สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้เช้าๆนะคะ ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ของวันที่สามเดือนสิบสอง สองศูนย์สองสองนะคะ อันนี้เป็นขบวนลากที่เข้ามานะคะ หัวลากสี่ห้าหนึ่งห้าค่ะ มาจากไหนคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ยาวมาเลย ยาวเข้ามาเลยนะคะ มาจากเชียงใหม่นะคะ มาจากเชียงใหม่ค่ะ นี่ขบวนยาวมากเลยนะคะ มาจากเชียงใหม่นะคะ เข้ามาเทียบในชานชาลาที่เก้าค่ะ เข้ามาเทียบในชานชาลาที่เก้านะคะทุกคน เทียบแล้วค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เข้ามาเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้รถอยู่แถวชานชาลาที่เก้านะคะทุกคนโอ้ อีกคันละค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาจากชานชาลาที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร เสียงวีดมาแล้วนะคะ ไฟสว่าง วันนี้เป็นวันเสาร์เช้าๆนะคะ วันเสาร์ที่สามเดือนสิบสองนะคะทุกคน สองศูนย์สองสองค่ะ เวลาท้องถิ่นที่กรุงเทพมหานครนะคะ สถานีหัวลำโพงค่ะ อากาศก็ดีมากๆเลย มาดูกันค่ะ ออกมาแล้วค่ะ โอ้ยไฟนะคะทุกคน รู้สึกมองไม่เห็น ชักธงเขียวไปแล้ว สี่สองสองหนึ่งค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ กรุงเทพอุบลราชธานีค่ะ กรุงเทพอุบลราชธานีค่ะทุกคน ขบวนเช้านะคะ มีคนโบกมือให้ด้วย อุบลราชธานีค่ะ กรุงเทพอุบลราชธานีค่ะ ออกเวลา หกโมงสี่สิบนาทีค่ะ อันนั้นออกมาจากไหน โผล่มาจากรั้วนะคะ ทุกคนคะเข้ามาอีกคันนึงค่ะ อ๋อ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หกค่ะ สวยงาม เช้าเช้ามาแล้วนะคะ เชียงใหม่กรุงเทพค่ะทุกคน ผู้โดยสารกำลังลงจากขบวนนะคะ ที่ยืนอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นท้ายขบวน ท้ายขบวนค่ะ โอ้ผู้โดยสารเยอะเดินเข้าสถานีแล้วนะคะเดินเข้าไปในชานชาลายาวมากนะคะทุกคนต้องเดินไกลนิดนึงค่ะ อันนี้ก็มีลากเข้ามานะคะ อันนี้เดี๋ยวดูว่าใครลากเข้ามา คุณปู่หรือไม่อย่างไร อ่าใช่ค่ะ ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ของที่จะไปอุบลนะคะ อ้าวพอเข้ามาแค่สองตู้ แต่ขาออกนี่ เป็นขบวนไปเลย เช้าๆมาที่สถานีรถไฟนี่ก็จะ หลากหลายเลยนะคะ เจอเยอะเลยนะคะทุกคน ก็จะมี หลายๆคนนะคะที่ชื่นชอบในรถไฟเขาก็จะมาถ่ายเหมือนกันกับเราเหมือนกันนะคะ โอ้สวยมากเลย เป็นการลากขบวนเปล่าออกไป ชานชาลาที่สิบก็เช่นกัน เข้าออกเข้าออกอย่างนี้ อ่ามาดูรถไฟลับตาไปด้วยกันค่ะสองข้างฝั่งทาง แล้วมีเข้ามาอีก อ้าวมาแล้วอุ๊ยจะข้ามทำไมพี่ วิ่งเลย อันนี้เป็นหัวลากค่ะ สี่หนึ่งสองสี่ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำขบวนหรือเปล่า ทาสีใหม่ก็ดีนะพี่ อ้าวต้นกล้วยบัง ลากออกแล้วก็ลากเข้า ไปตั้งหลักหรือเปล่า ไปตั้งหลักมาหรือเปล่าคะคุณปู่ นู่นค่ะ สี่หนึ่งสองเก้าค่ะทุกคน วิ่งเข้าไปในชานชาลาที่สี่ มาอีกแล้วค่ะ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะคะ เฉียบและนิ่งมาก ห้าสองหนึ่งห้า คิว เอส วาย ค่ะ นิ่งและเฉียบค่ะ น่าจะเข้ามาทำขบวนนะคะ อ่าขบวนนี้มาจากเชียงใหม่ค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันนี้เชียงใหม่เข้าสองแล้วนะคะ เวลาไล่ๆกันเลยค่ะ หกโมงครึ่งแล้วก็เจ็ดโมงค่ะ เข้าไล่ๆกันเลยนะคะ โหลากขบวนกันยาวๆไปเลย เดี๋ยวมาดูตู้สุดท้าย เสียงอีดอีด โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้โรสด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ